สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่สถานีดับเพลิง โอ้โห มีคนดับเพลิงไปช่วยดับไฟด้วย เอาละเราต้องไปหากุญแจก่อน กุญแจ กุญแจมาเปิดประตู อ๋อ นี่ไงอยู่บนคุกกี้นี่เอง หยิบมา โอเค แล้วก็มาสอดใส่ เอ้ย ยังไม่ทันสอดเลยประตูเปิดแล้ว เฮ้ย จี้ออกมาข้างนอกเลยเหรอ โอ้โห มีรถวิ่งผ่านเยอะแยะไปหมด โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวก่อนเราวิ่งเร็วขึ้นนะ เราต้องไปทางไหนเนี่ย อ๋อ ทางนู้นเหรอ โอ้ย วิ่งตามไป วิ่งตามไป เฮ้ย ที่นี่ โอ้โห โอ้โห อะไร อะไร ไม่มีทันฉันหรอก ฉันวิ่งเร็วความเร็วเสียง เฮ้ย เข้า เข้านี้ เข้าที่นี้ อ้าว ที่นี่คือ Good morning มีอะไรให้ฉันช่วยไหม โอ้ ฉันอยากได้งานอ่ะ โอ้ อ่ะ อันนี้ยูนิฟอร์มของนาย เอาล่ะ ใส่ชุดยูนิฟอร์ม ชุดยูนิฟอร์ม จะเข้าไปเอา เอา เอา ใส่แล้วนี่นา เอาละ เราจะไปดับเพลิงกัน โอ้โห เส้นทางการเป็นนักดับเพลิงยากมาก สำหรับงานวันแรกให้โชว์ความสามารถเหรอ โห โชว์ความสามารถในการหลบหลีกสิ่งกีดขวาง เอาอะไรต่อไปคือ ฮะ เจออะไรอ่ะ โอ้โห ยกน้ำหนัก หนึ่งพันแปดร้อยกว่าครั้ง โอ้โห แข็งแรงมาก ฉันยังตกใจเลยเนี่ย ทำได้ไง แต่ว่าฉันทำไม่ได้ ฉันคงต้องหนี อ้าว ว้าว เหยียบได้แค่ไอ้กลมๆเหรอ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงหัวนี้ ปุ๊บ โอ้โห เกือบไป เกือบไป ตรงนี้มันคือนรก มันคือตารางหมากรุกที่เราต้องโดดข้าม โอ้โห เกือบ ต่อไปช่างศิลป์เหรอ โอ้โห ช่างวาดภาพ เราวาดภาพเป็นที่ไหนแล้ว เอาผู้การมาให้แบบนี้ อ้าว ดูเหมือนว่ารีบจะมาส่งเราที่ชั้นไหนเนี่ย ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนอ่ะ โอ้โห ยินดีต้อนรับสู่อะไรเนี่ย ทางน้ำเหรอ ก็คือ ให้เดินบนสายยางนี้ไป ค่อยๆไป ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง ค่อยๆก้าว ปุ๊บ นี่ไง นี่ไง นี่ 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 โอ้ยผ่านมาได้แล้ว ขึ้นบันไดขึ้นไปชั้นบน เอาล่ะ นี่คือทัวร์สุดพิเศษ เริ่มการ training กันเลย เอ๊ะ เกิดเหตุด่วนเหตุร้าย เกิดเหตุด่วนเหตุร้าย พวกเราพบพื้นที่ไฟไหม้อยู่พื้นที่หนึ่ง บนถนนแห่งหนึ่ง ได้โปรดออกไปช่วยดับไฟด้วย โอ้ไม่มีเวลา training แล้ว เราต้องไปดับไฟกันแล้ว เร็ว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 ว้าว โอ้ยวิ่ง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  เฮ้ยอย่าวิ่งมาชนฉันสิ โอ้ยเมื่อกี้โดนวิ่งชน ชิบหายแล้ว ช้า โอ้ยเกือบเกือบเกือบไป วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วโอ้ มาแล้วมาแล้วโดนลงไปสไลด์หนอนลง เอาละเอาละ มาแล้วมาแล้วเร็วเร็วขึ้นรถขึ้นรถเราต้องไปกันแล้วเอาละทุกท่านเตรียมตัวให้พร้อมจากนี้เราจะเริ่มภารกิจดับเพลิง ซึ่งในนี้อาจมีคนที่ยังไม่เคยอยู่ก็เป็นไปได้ดังนั้น เราจะต้องช่วยกัน เอาละเอาละเอาละ เฮ้ยโยมานั่งกับฉันนี่สิ โอเค ได้ขอบคุณมากที่ให้ฉันนั่งด้วย เอาละขอนั่งหน่อย โอ้ไฟไหม้ตึกเลยเหรอโอ้โห เยอะมากเลยเกือบทุกชั้นเลยนะเนี่ย โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยฉันเพิ่งเริ่มเลยเริ่มฝึก ฝึก ทำ เริ่มฝึกทำอะไรเนี่ยแพนเค้ก แล้วฉันก็เผลอหลับ จากนั้นโยโย่ เมื่อมันทำเสร็จแล้ว เวลาผ่านไป เฮ้ย ฉันก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงดังตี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 แล้วมันก็เกิดไฟไหม้ขึ้น ควรทำให้มันดีกว่านี้นะในครั้งหลังดูสิไหม้หมดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอ้ผมเสียใจจริงๆ ที่ฝันไม่สามารถให้คุณกินได้ เอาละไม่ต้องเป็นห่วงฉันจะเริ่มดับไฟให้ก่อน อ้าวพวกเราลุยดับไฟกัน เอาละดูเหมือนว่าข้างในจะมีพนักงานอยู่หลายคนเลย เราต้องรีบเราต้องรีบเราต้องรีบ เอาฉันต้องช่วยคนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลืมลืม ลืมลืมลืม ลืมช่วยคนมัวหลบคนเอาละเอาละชั้นสองชั้นสองมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว มาช่วยแล้วอยู่ตรงไหนอีกอยู่ตรงไหน โอ้ยโอ้ยอาบน้ำอยู่ด้วย โอเค เอื้อ พื้นที่ โห พื้นเป็นแบบนี้ทำไงได้เอาละเอาละเอาละฉันมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว เอาทางนี้ นี่ไงเจอแล้ว เอาละฉันช่วยครบเก้าคนแล้วเอาละทุกคน ดับเพลิงได้ ดูเหมือนว่าจะดับหมดแล้วแต่ควันยังอยู่อยู่ โอ้ยนายทำได้ดีมาก นี่อาจเป็นภารกิจแรกของนายแต่ว่าผลที่นะ แต่สิ่งที่นายทำนายทำตัวเป็นประโยชน์มากเลยในครั้งนี้ ฉันคงไม่มีอะไรต้องเทรนนายแล้วแหละ แต่ว่ามันก็ต้อง train กันอยู่นิดหน่อยนะ โอเคได้จะ train ฉันเหรอ train การหลบหลีกในการ เฮ้ยไม่เข้าใจเลยต้องการให้ฉันทำอะไรเนี่ย ให้ทำอะไรไม่รู้ แต่ที่รู้ผ่านมาได้แล้ว เอาล่ะ ต่อไปเป็นการ training เรื่องพื้นที่ เตรียมตัวให้พร้อมเอาล่ะ let's go ขอให้นายโชคดีโอ้โหมีคนมาให้กำลังใจเยอะแยะไปเลย วิ่งวิ่ง อ่าเส้นชัยอยู่ตรงนั้น ขอมาทางนี้ นี่ไงเอาทางตัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่งั้นก็มาทางนี้ เฝ้า ฟุบ อ้าวไม่ใช่ทางนี้เหรอ ทางนั้นทางตันอ๋อต้องมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไม่ใช่แฮะ อ๋อเข้าตรงนี้เข้าตรงนี้ นี่ไงมาถึงตรงนี้แล้วเอาละเข้ามาตรงนี้ เอาละยินดีต้อนรับสู่ stage ที่สองคุณเคลียร์ด่านได้เร็วมากเลย นี่คือ บทท้าทายบทหนึ่งรีบไปกดปุ่มปุ่มนั้น มีทั้งหมดกี่ปุ่มเนี่ยประมาณห้าปุ่มได้ เอาละเรามีเวลาให้คุณสิบวินาทีกดให้หมดนะ เมื่อกี้ลืมกระโดดลืมกระโดด กระโดดกด ปุ๊บปุ๊บ สาม เย้เหลือเวลาตั้งสี่วิ เอาละปืนฉีดน้ำฉีดแล้ว เฮ้ยประตูก็เปิดแล้วเราก็ไปได้แล้ว เอาละ ทางนี้คือทางสำหรับการเดินทางที่ยากลำบาก แต่หากว่ามีผู้ป่วยอยู่อีกตึกหนึ่ง เราต้องเอาไม้พาดระหว่างตึกแล้วก็โดดข้ามไป แล้วก็ไต่ข้ามไป <laughs> ไม่ใช่โดด นี่ไงผ่านมาได้แล้ว เฮ้ย มีไฟอยู่ ดังนั้นเราต้องหลบไฟให้หมด ยินดีต้อนรับ เอาละ challenge ห้า อะไรอะ เวียงอะไรลงมาเยอะแยะเลย เฮ้ย รีบวิ่ง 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 เราต้องลอดข้างใต้ไป เย้ Congratulations ยินดีด้วย นายสามารถผ่านบททดสอบทั้งหมดของเราได้แล้ว เอาละ หลังจากนี้เราจะมีการมอบประกาศนียบัตรให้กับนาย เอาละ เตรียมตัวให้พร้อม
A few moments later.
โอ้ ฉันหนีมาหลับก่อนเหรอ เอ๊ะ อะไร โอ้ ฉันหลับอยู่ หลับสบาย โอ้ย เท้าไปโดนแก้วกาแฟเฉยเลย แล้วน้ำก็ไปโดนคอม เอ๊ะ ยาไฟไหม้ ช่วยด้วย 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 ทำไงดี หนึ่งสี่หนึ่งสอง หรือเปล่า ตูด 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 ปิ้ว เฮ้ย ตื่นได้แล้วนาย ดูเหมือนว่าจะมีเพลิงไหม้อยู่ เอาล่ะเกิดเหตุเพลิงไหม้ฉุกเฉิน ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม เอาละ เราต้องการผู้ช่วยหลังจากนี้ ห้ามสาย ห้ามลา ห้ามเลท เอาละทุกคนเตรียมพร้อม รีบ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  รีบรีบหน่อย รีบรีบหน่อย หลีกไป หลีกไป คนกำลังจะไปช่วยคน โอ้ เอาละเอาละไต่ขึ้น นายต้องไต่ขึ้นไปทางนี้นะ เร็วเข้าก่อนที่คนคนนั้นจะเสียชีวิต ได้ครับ ผมกำลังไป บุ๊บบุ๊บ เอาทางไหนแล้วเนี่ย โอ้ย ลงลงลง นั่นกลับไปทางเดิม เอาตรงนี้ไงทางออก เอา เดี๋ยวก่อน หลุมกับดักเหรอ เฮ้ย นายตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว ตื่นได้ นายเป็นอะไรหรือเปล่า โอ้ย เกิดอะไรขึ้นกับฉันอะ นายตกลงมา นายน่าจะน้ำหนักเกินนะ โอ้ แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันสบายดีนะ เอ๊ะ อะไรอะ ไฟล้อมเราหมดแล้วเหรอ เอาละรีบๆหน่อย ดูนี่สิ เรามีถังดับเพลิงอยู่ เอาละใช้มันเคลียร์แล้วก็เปิดทางออกไป บืนบืน ไฟไฟไฟจงมอดดับไฟจงมอดดับ เอาละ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  หมดแล้วอู้ เอ๊ะ อะไรอะ ตึกจะถล่มเลยเหรอ เราต้องรีบแล้ว ตึกนี้ คงจะถล่มอีกไม่นาน ดูเหมือนว่าจะมีท่อให้เราตามอยู่ โอ้โอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โดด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  นี่ไงนี่ไงโดดโดดโดด อุ้ยเกือบตกเกือบตก ผ่านมายากมาก ไฟไหม้นิดเดียว โอ้ยไฟลุกพุ่งพล่าน อ๋อมันจะมีจังหวะไฟลุกอยู่ รอรอรอนี่ไงไปได้สองจุดแล้วก็รอ โอ้ผ่านมาได้แล้ว เฮ้ยคือข้างบนข้างบนข้างบน โอเคฉันจะรีบไปช่วยท่านประธานจ๋าอยู่ไหนเหรอ โอ้ฉันออกมาได้แล้วเหรอ แล้วท่านประธานน่ะไปอยู่ที่ไหนอะ อ๋อดูเหมือนว่าท่านประธานจะหลบหนีออกไปสำเร็จแล้วสินะ เอาละฉันต้องไต่ลงไป มีสายไฟให้เลือกสองเส้น จะไต่เส้นไหนลงไปเลยเนี่ย ต้องโดนสลับแล้ว บวบวบ โอเคลงมาได้แล้วโอ้ผ่านแล้ว เอาละ นี่คือสถานการณ์ฉุกเฉิน นายสองคนกลับบ้านไปก่อนได้เลย โอ้โห ให้ฉันกลับบ้านไปก่อน เอาละกลับมาถึงบ้านแล้ว และนี่คือรถ นายสามารถขับกลับบ้านได้เลยนะ อะไรกันเนี่ย นี่คือแบบทดสอบเหรอ บุญบุญขับกลับบ้านดีกว่า เอาละพวกเราสามารถทำสำเร็จได้ และนี่คือปุ่มแจ้งเตือนถ้าหากมีเหตุด่วนเหตุร้ายเกิดขึ้นให้นาย สังเกตถ้าหากเป็นสีแดงคือเร่งด่วนมาก อย่าลืมซะละ เอาล่ะครับเป็นไงบ้างครับกับแบบทดสอบสำหรับการกลายเป็นพนักงานดับเพลิงของเรา และก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again.